แกงหน่อไม้วันนี้พี่อ้อยใส่ นี่ค่ะปลาหมึกลงไปด้วยนะคะปลามงปลาหมึกจ้าปลามงปลาหมึกปลาเค็มลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เพิ่มความนัวนะคะ
ใบแมงลักจ้ะเพื่อนๆผักอีตูจ้ะ ผักคุณตู ผักกะแยงผักอีตู่ใส่แกงหน่อไม้หอมๆจ้า
แกงหน่อไม้ สดจ้าเพื่อนๆ ใส่น้ำยานางลงไปจ้า น้ำสมุนไพรข้นๆเลยจ้า ใส่ลงไป ใส่ข้าวเบือลงไปจ้า ข้าวเบือ ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็พริกหอมแดงจ้ะโขลกๆนะคะ ใส่ลงไปจ้า คนด้วยนะคะเพื่อนๆ เกี๊ยวอำลำมันจะแสบป่ะจ้าพี่น้องเลย ใส่น้ำปลาร้าไปจ้าเพื่อนๆ น้ำปลาแดกปลาร้าเฮาจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ แป้งนัวจ้า ใส่ลงไปเลยนิดนึงจ้ารสดีนิดนึงนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาจ้ะ จ้า ใส่ผักกระแยงลงไปเลยจ้า ผักกระแยงหอม ผักอีตูจ้าลงไปเลยจ้า หอมๆเลยจ้า ผักคงผักขาลงไปจ้าพี่น้องเลย หอมหุยๆอยู่จ้า ด้วยลูกโดดนะคะเพื่อนๆ สี่ห้าเม็ดใส่ลงไปเพิ่มความแซ่บนะคะ แกงหน่อไม้วันนี้พี่อ้อยใส่ นี่ค่ะปลาหมึกลงไปด้วยนะคะปลามงปลาหมึกจ้า ปลามงปลาหมึกปลาเค็มลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เพิ่มความนัวนะคะ อืมแต่แซ่บกว่าพี่น้องเลย แกงหน่อไม้ ใส่ผักกระยงกระแยง ใส่เห็ดใส่อะไรเข้าไปด้วยเพื่อนๆ ปลาขอกปลาเค็ม ปลาหมึกแต่แซ่บจ้า โอ้ยหอมหอมค่ะเดือดปุบปับปุบปับอยู่ค่ะ ใส่ปลาหมกปลาหมึกปลาแห้งปลาเค็มด้วยนะคะเพื่อนๆ สีสันน่ารับประทานไหมคะ แกงใส่น้ำยานางนะเพื่อนๆ เข้มข้นเลยจ้า มาแซ่บๆด้วยกันเด้อเพื่อนๆ